สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ พอดีเปิด เพจ Facebook ใหม่นะครับก็คราวนี้เขาก็ บอกว่าให้ ลงเป็นวิดีโอ เริ่มต้นอะไรก็ได้ นี่ก็ไม่รู้จะลงอะไร ก็เลย เอาพระมาดูกันดีกว่า วันนี้ <coughs> พระที่จะมาดู องค์แรกก็เป็นครูบาอาจารย์นะครับ ของผมเองก็คือ พระเดชพระคุณ หลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าเป็น บุญวาสนาของผมที่ได้ กราบฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านนะแล้วก็ ท่านก็ คือท่านนะฮะก็ได้กราบได้ ให้ท่านเป่าครอบ เป่าอะไรยันให้ทั้งหมดนะครับ นี่ก็จะมาพูดถึงเรื่องเหรียญ นะครับที่ผมใช้อยู่ก็ เป็นเหรียญ ปี19นะครับปี19 2519เป็น เขาเรียกเหรียญรุ่นพิเศษนะครับ เหรียญปี19ซึ่ง เมื่อก่อนถนนราคานี่ไม่แพงนะครับหลัก พันต้นๆก็เช่าหาได้แต่มาช่วงหลังนี่ ได้รับความนิยมมาก นะครับตอนนี้ก็น่าจะไปทะลุหลักหมื่น สวยๆกันน่าจะถึง 20,000 แล้วนะครับ องค์นี้จริงๆผมได้มาในราคาเมื่อสมัยนั้น10 กว่าปีที่แล้วก็น่าจะอยู่ที่ จำไม่ผิดนะ 2,500 นะครับ 2,500 ตอนสมัยนั้นนะครับเมื่อก่อนมีถึง3เหรียญนะ มีถึง3เหรียญแต่ก็ แบ่งให้เพื่อนไปเหรียญหนึ่งนะแบ่งให้บูชาไป แล้วก็รู้สึกว่า พระอาจารย์สัมพันธ์นะ ก็ ขอแบ่ง เช่าไปเหรียญหนึ่ง เอาท่านเอาไป ให้ลูกศิษย์ท่าน ที่เขาเอา รู้สึกจะเป็นตู้เย็นนะครับตู้เย็นมาถวายท่านท่านก็เลยให้ เหรียญปี19ตอบแทนไปนะเป็นลูกศิษย์มาจากทางใต้รู้สึกจะเป็นทางหาดใหญ่ทางนู้นนะครับ ซึ่ง เหรียญ19นี้ที่ผมใช้เนี่ยก็จริงๆก่อนหน้านี้ ผม <coughs> ใช้เหรียญ บาทน้ำมนต์นะครับเหรียญกลมๆบาทน้ำมนต์ซึ่งเดี๋ยวโอกาสต่อไปอาจจะ เอามารีวิวให้ดูนะครับ ก่อนที่จะใช้เหรียญนี้ ประสบการณ์ ของเหรียญรุ่นนี้ก็ โดยทั่วๆไปนะครับก็แคล้วคลาด เมตตาแคล้วคลาดทั่วๆไปซึ่งจริงๆอ่ะผมไม่ได้ยึดติดว่าจะต้องเป็นเหรียญ19เท่านั้น เหรียญ อื่นหรือวัตถุมงคลอื่นของหลวงพ่อก็ เหมือนกันหมด ใช้ได้เหมือนกันหมดเพราะ ผมคิดว่าถ้าจิตเราถึงหลวงพ่อหลวงพ่อก็ ช่วยเรา เสมอ นะครับ ก็เหรียญก็ไม่ได้ไม่สวยอะไรมากมายฮะแต่ ก็ ลอยได้มาก็ลอย ใช้นะครับใช้ก็มีสึกบ้างอะไรบ้าง นะครับ ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ก็ให้ดูเป็น ตอนนั้นเช่ามาเนี่ยก็มีพร้อมบัตร รับรอง เขาก็ให้มายืนยัน พระแท้เพราะเราก็โอ้โหดูไม่ สมัยนั้นดู ยังไม่เป็นเลยว่าของแท้ของปลอมเป็นยังไงนะ ก็นี่ก็ เอามา แบ่งกันชมนะครับแบ่งกันชมมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่ง วัตถุมงคลหลวงพ่อเนี่ยก็จริงๆแล้วดีทุกรุ่นนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ไอเหรียญ19เนี่ยมันทำไมมันถึงโดดเด่นหรือประสบการณ์อะไรมากกว่าเหรียญอื่นยังไง แต่โดยส่วนตัวผมแล้ว ผมว่าของหลวงพ่อดีทุกเหรียญทุกรุ่นนะครับ ดีทุกเหรียญทุกรุ่น เพราะก่อนหน้านี้บอกแล้วผมใช้ของ ใช้เหรียญ เหรียญเขาเรียกบาทน้ำมนต์เหรียญกลมๆ เหรียญกลมๆเป็นของผมจะเป็นชุบบอลทอง นะครับเหรียญนั้นก็โอเคอยู่แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทาง ผมทำงานทั่วประเทศก็ ไม่เคยมีปัญหา แคล้วคลาดปลอดภัยทุกอย่างเมตตา มหานิยมดีมากเยี่ยมมากครับ ครับวันนี้ก็ พูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับก็ นั่นมาให้ ชมกันนะครับว่าพระที่ผมใช้ของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเปิ่นก็ ครูบาอาจารย์ก็มี เป็นเหรียญรุ่น19นะครับซึ่งว่าตอนนี้ก็คือ ใช้ประจำนะครับเนี่ยเหลี่ยมเชือกธรรมดาเนี่ยได้มา เหลี่ยม เงินก็ อยู่อย่างนี้ตลอดมา จะ10กว่าปีแล้วนะครับ10กว่าปีแล้ว อ๋อลืมบอกไปก็คือพอดีเหรียญนี้พิเศษตรงที่ว่า พระอาจารย์สัมพันธ์ท่านเมตตาจารให้นะครับจารให้ที่เหรียญอาจจะไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลง เป็นภาพนิ่งให้ดูทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอจบ คลิปหรือรีวิวพูดคุยกันไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว โอกาสหน้าจะ นำ พระ หรือหลวงพ่อ องค์ไหน มาลงให้เพื่อนๆดูก็ ติดตามกันต่อไปนะครับ ครับขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ